สวัสดีครับ ผมพ่อค้าทิวนะครับ วันนี้พ่อค้าทิวก็มาแนะนำน้ำยากัดเหลืองนะครับ เป็นน้ำยากัดเหลืองของ TKS Cleaning นะครับ เป็นน้ำยาสำหรับกัดเหลืองโซลรองเท้านะครับ แล้วก็พื้นรองเท้า พวก Air Force One Jordan นะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยครับ เพียงบีบน้ำยาลงไปในโซที่เราจะกัดนะครับ ตรงที่มันสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาทาทาให้ทั่วนะครับ บริเวณที่มันสีเหลืองๆนะครับ เราก็จะเน้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทานะครับ พอทาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะนำมันไปตากแดดนะครับ ทีนี้นะครับ ตากแดดทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่คราบเหลืองเยอะเหลืองน้อย หรือเราสามารถกัดแล้วกัดอีกได้นะครับ ถ้ามันยังออกไม่หมดนะครับ เราสามารถกัด 2 รอบ 3 รอบได้นะครับ เพราะว่าบางคู่นะครับ มันเหลืองมาก แบบคู่นี้นะครับ เหลืองหนักมากเลย แนะนำแกะกัด 2 รอบนะครับ เพราะว่ามันจะขาวกว่านี้นะครับ หลังจากกัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมันมาเช็ดนะครับ เช็ดน้ำยาออกนะครับ เช็ดน้ำยาออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ แนะนำนะครับ ใช้ก็ระมัดระวังอย่าให้โดนหนังนะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ล้างเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับนะครับ มันก็จะขาวขึ้นเยอะนะครับ ดีกว่าแบบเหลืองๆเหมือนรองเท้าเก่านะครับ มันจะกลับมาใหม่มาขาวเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมลงวิธีใช้ให้ท้ายคลิปนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวบางส่วนนะครับสำหรับการกัดเหลืองนะครับ และก็เป็นรีวิวจากลูกค้าด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจพ่อค้าทิว หรือเพจ Yeezy and Sneaker by พ่อค้าทิวได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ